สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วครับกับ NeshHolistic วันนี้ครับวันพระครับ ผมนำเสนอเมนูวันหยุด ทำอาหารวีแกนครับผมวันนี้เริ่มด้วยแช่ถั่วตั้งแต่เมื่อวานก็คือ แช่ถั่วลูกไก่ถั่วห้าสี แล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่ง เพื่อจะมาทำในการปั่นถั่วเนี่ยครับ ให้เป็นแป้งชนิดหนึ่งเอามาปั่นนะครับ นี่คือเครื่องปั่นของเราเป็น ตัวนี้จะปั่นสามารถปั่นถั่วให้ละเอียดและกลายเป็นแป้ง เนียนๆได้เลยครับผม แต่เราแต่ว่า ใส่ถั่วเยอะเกินไปก็มันเกิดการปั่นไม่ละเอียดมากเท่าไหร่แต่ก็ยังโอเคครับ ถือว่าใช้การได้อยู่ ก็เลยทดลองว่าเอาแป้งเนี่ย ที่ปั่นจากถั่วอย่างเดียวก็คือ ผมจะเอาไปอบเอาไปนึ่ง ดูทดลองว่าจะทำเป็นขนมปังไว้กินกับอาหาร วีแกนวันนี้ครับผมเป็นเป็นคาร์บเชิญท้องในวันพระครับผมนะครับ ผมก็ พอแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็แป้งเนี่ยผมก็เก็บไว้ รอให้แป้งเซ็ตตัวแล้วก็เอาไปนึ่งในหม้อนึ่งอัตโนมัติครับผม แต่ครั้งแรกในการนึ่งก็ เอาจริงๆก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า น้ำในถั่วมันยังออกมาเยอะคือตัวเนื้อแป้งตัวเนื้อถั่วมันยังเละๆอยู่ แต่ก็ยังโอเค เราก็แก้ไขสถานการณ์ใหม่ก็คือเอาแป้งเนี่ยครับ ไปทำให้มันแบนๆแล้วก็ไปอบเข้าหม้ออบดีกว่าครับผม ระหว่างเข้าหม้ออบ ก็เลยเตรียมอาหารเตรียมผักเตรียมถั่ว เตรียมเครื่องเทศต่างๆ มี เครื่องแกงไทย แล้วเครื่องเทศอินเดียบ้างเล็กน้อย แล้วก็ กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำเป็น น้ำในการทำอาหาร แนวแนวไทยๆอินเดียครับผม นี่ตรงนี้ก็มี เครื่องแกงนะครับ แล้วก็ ไอ้ผงกะหรี่แล้วก็ผัก แล้วก็เครื่องเทศต่างๆ ก็มาใส่ในหม้อนี้ครับ ต้มให้น้ำ กะทิแล้วก็เดือดนิดน้อยก็ใส่เครื่องแกง แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเติมไปครับผม รอให้น้ำมันเดือดให้พอเครื่องแกงมันหอมปั๊บ เครื่องเทศหอม ผมก็เอาผักที่เตรียมไว้ ใส่แล้วก็เอาไปต้ม ตรงนี้ครับผมผัดต้มลงไป ให้ น้ำเดือดให้ผักพอเริ่มสลดก็โอเคใช้การได้กลิ่นหอมเริ่มมีแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมตัวได้รับประทานอาหารแล้ว ระหว่างนี้ก็รอ ถั่วที่เอาไปอบ ถั่วปั่นที่เอาไปอบครับผมแป้งถั่วหน้าตามัน อันนี้คือครั้งแรกในการนึ่งแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังเปียกๆชื้นๆอยู่ ถือว่าเป็นการ ผิดพลาดแต่ก็ยังโอเคค่อยแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆครับผม แล้วก็นี่เตรียมจานเลยครับ ผักที่ทำทำไว้ก็มีเทมเป้มีนัตโตะมีกิมจิ สูตรส่วนใหญ่จะเป็นทำเองหมดทั้งนั้นนะครับผม นัตโตะผมจะซื้อมาแต่สั่งที่พี่ก็โฮมเมดเหมือนกัน ส่วนแป้งขนมปัง ถั่วปั่นเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้ครับ หลังจากที่อบเสร็จแล้วมันจะแห้งๆหน่อยโอเคถือว่าดี ถึงเวลาแล้วก็ได้เริ่มมื้อแรกของเราครับผมในวันพระวีแกนที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลย แล้วก็ไม่มี สารปรุงรสหรือของแปรรูปที่ดูอันตรายเท่านั้นครับ เพื่อเรากินวันพระกินให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม เราไม่ทานเนื้อสัตว์ก็จริงแต่เราสามารถเติมสารอาหารที่ดีได้ทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย